สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน เรามาพบกันและฟังเนื้อหาสาระทางธรรม พร้อมกับข้อคิดและนิทานธรรมะกับรายการแสงธรรมนำชีวิต โดยดิฉันอัชลาสุจริตวณิชผู้ดำเนินรายการค่ะ ข้อคิดในเช้าวันนี้ คนพรานนั้นจะระรานไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นพวกอื่นหรือพวกเดียวกัน จึงเป็นบุคคลที่ไม่ควรไว้วางใจในทุกกรณี นกกระทาถูกนำมาเลี้ยงในคอกไก่ชน ใช้ชีวิตอยู่กับฝูงของไก่ชนจำนวนมาก มันถูกไก่ชนตีเอาบ้าง กลั่นแกล้งต่างๆนานาบ้าง จนไม่ค่อยได้กินอาหารเต็มอิ่มในแต่ละวัน จึงรู้สึกน้อยใจที่เป็นสัตว์แปลกหน้า จึงถูกเขารังเกียจ วันหนึ่ง นกกระทาเห็นไก่ชนจิกตีกันจนได้รับบาดเจ็บ จึงคิดได้ว่า โอ้หนอ ไม่ใช่แต่เราที่ถูกไก่ชนทำร้าย พวกไก่ชนเองก็ยังทำร้ายกันเองถึงบาดเจ็บขนาดนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น เราจะหวังน้ำใจไมตรีจากพวกไก่ชนนั้นอย่าหมายเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพลาญย่อมพลาญได้ไม่เลือกหมู่เลือกเหล่า พุทธศาสนสุภาษิตสอนว่า ภัยทั้งสิ้นที่เกิดขึ้น ย่อมเกิดจากคนพาลหาได้เกิดขึ้นจากบัณฑิตไม่ ช่วงต่อไปขอเชิญท่านรับฟังธรรมบรรยายโดย พระมหาวุฒิชัย วชิรเมธี ท่านว.วชิรเมธีค่ะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะท่านคะอะไรที่เป็นตัวแปรทำให้เยาวชนทุกวันนี้มีความเสี่ยงมากขึ้นคะ
ต้องนิยามคำว่าความเสี่ยงให้ชัดๆก่อนว่ามันคืออะไร
ปัญหาคือเป็นคนที่เป็นบุคคลที่มีปัญหามากขึ้นในสังคมอย่างเงี้ยค่ะ
เจริญพร จริงๆแล้วอาตมาคิดว่ามันน่าจะมีส่วนเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงของสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สังคมไทยแล้วก็สังคมโลก
ค่ะ
สังเกตดูเนี่ยเท่าที่มีงานวิจัยหรือมีข่าวออกมาเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กเยาวชนของเรา ติดเอดส์ก็มากขึ้นใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์เนี่ยอายุแค่ 8-9 ขวบหรือบางที10 ขวบ
8-9 ขวบ
แล้วก็ นอกจากนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องทางเพศยกตัวอย่างง่ายๆเช่นสถาบันครอบครัวเขาออกมานำเสนอรายงานการวิจัยเนี่ยเขาบอกว่า เมื่อปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเยาวชนไทย ทำแท้งกว่า 300,000 รายต่อปี
โอ้ยเขาได้กำหนดช่วงอายุไว้ไหมคะ
อัน ก็คงจะกำหนดแต่ตามเขาก็คงจำรายละเอียดไม่ได้แต่ตัวเลขนี้มันเป็นตัวเลขที่สะท้อนในยะสำคัญใน ปัญหาของเยาวชน คือแสดงเห็นว่าปีหนึ่งนี้มีเด็กบริสุทธิ์ถูกฆ่ามากถึงเพียงนี้ แล้วตัวเลขที่ตกสำรวจอีกเท่าไหร่
ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง อาตมาคิดว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องก็คือการที่สังคมไทยนี้เปลี่ยนจากสังคมเกษตรกรรม ไปเป็นสังคมทุนนิยมบริโภคนิยมแล้วก็วัตถุนิยม
ค่ะ
ทุนนิยมนี้ก็หมายความว่าโลกเนี่ยได้เปลี่ยนเข้าสู่ยุคของการทำมาค้าขายเต็มรูปแบบ เพราะฉะนั้น เมื่อโลกเปลี่ยนเข้าสู่ยุคทำมาค้าขายเต็มรูปแบบเนี่ย เป้าหมายในชีวิตของมนุษย์ทั่วทั้งโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว คนในยุคพระพุทธเจ้าจะถามว่าความจริงคืออะไร ความสุขที่แท้คืออะไร คนในยุคเกษตรกรรมก็จะถามว่า อะไรคือความร่มเย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นคนก็จึงมีค่านิยมในการดำรงชีวิตแบบพออยู่พอกินเพราะเขาค้นพบว่าสันโดษ คือวิถีทางที่จะให้ชีวิตเนี่ยร่มเย็นเป็นสุข แต่พอมาในยุคอุตสาหกรรมซึ่งก็คือยุคนี้
เจ้าค่ะ
คนถามว่า ทำอย่างไรถึงจะรวยให้เร็วที่สุด พอถามอย่างนี้ปุ๊บ คนส่วนใหญ่ในสังคมก็ไม่สนใจเรื่องศีลธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิตละ
เจ้าค่ะ
สนแต่ว่าทำยังไงจะรวยให้เร็วที่สุด
ใช้วิธีลัดเอา
เจริญพรอะไรที่ทำให้รวยเร็วที่สุดก็มาถึง อีกนิยมหนึ่งก็คือ บริโภคนิยม บริโภคนิยมนี้ก็หมายความว่าการที่ทุนนิยมจะขายของได้ดี ก็ต้องกระตุ้นให้คนซื้อ ทำยังไงคนจะซื้อก็ต้องโฆษณา
เจ้า
สร้างความอยากเทียมเข้ามาที่เราเรียกกันว่าเป็น create demand คือความอยากเทียม หมายความว่าบางสิ่งบางอย่างที่เรามีนั้นมันไม่ใช่ความต้องการของชีวิตหรอก แต่ด้วยกระบวนการการโฆษณานี้ก็กระตุ้นให้เราอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากครอบครองเพราะอะไร เพราะว่าถ้าไม่มีไม่เป็นไม่ครอบครองแล้วเราเป็นคนล้าสมัย คนส่วนใหญ่ก็จึงตกเป็นทาสของบริโภคนิยมคืออยากจะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเทียมหน้าเทียมตาคนอื่น
เจ้าค่ะ
ทีนี้ก็เหลืออีกนิยมหนึ่งก็คือวัตถุนิยม วัตถุนิยมก็หมายความว่าคนเรานี้เริ่มวัดเป้าหมายเริ่มวัดความสำเร็จในชีวิต ด้วยการมองที่ชีวิตในปัจจุบันเป็นสำคัญ
เจ้าค่ะ
ชีวิตในปัจจุบันก็หมายความว่าคนในปัจจุบันใครมีบ้านมีรถมีเงินมีที่ดินมากคนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิต นี่แหละเรียกว่าวัตถุนิยม พอเป้าหมายในชีวิตหรือค่านิยมของคนเปลี่ยนแปลงไปเช่น เราใช้ชีวิตอยู่ในกระแสของทุนนิยมเอาการค้าเป็นตัวตั้ง บริโภคนิยมเอาความอยากเป็นตัวตั้งวัตถุนิยมเอาทรัพย์สินเงินทองเป็นตัวตั้ง เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยสังคมก็จึงเหลียวแลเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม
เจ้าค่ะ
ในยุคที่ไม่มีใครทวงถามถึงคุณธรรมจริยธรรมเด็กและเยาวชนเนี่ยถูกมองเป็นอะไรถูกมองว่าเป็นทรัพยากรมนุษย์ จากมนุษย์เนี่ยถูกตีค่าเป็นแค่ทรัพยากรมนุษย์
อืม
หรือพูดให้ตรงยิ่งกว่านั้นเด็กและเยาวชนของเราเนี่ยถูกมองว่าเป็น target group อะไรคือ
ค่ะ
target group หรือ target group ก็คือกลุ่มเป้าหมายในการที่เขาจะขายสินค้า
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กและเยาวชนของเราเนี่ยแทนที่จะถูกประเมินค่าตามความเป็นจริงว่าเขาเป็นมนุษย์ ที่มีศักยภาพในการเจริญเติบโตทางกายทางจิตและก็ทางปัญญา ต่อไปจะกลายเป็นบุคคลสำคัญของประเทศชาติและของโลกไม่มีใครถามอย่างนี้หรอก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เรามองเด็กและเยาวชนของเราว่าเอาล่ะช่วงวัยแค่นี้แค่นี้ เราจะขายของให้ใคร
เจ้าค่ะ
เด็กเหล่านี้เนี่ยเติบโตขึ้นมา โดยมีการประเมินค่าว่าเป็นได้แค่กลุ่มเป้าหมายทางการตลาด
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครหวังดีกับเขาใช่ไหม อาจจะมีแต่มันไม่มาก
เจ้าค่ะ
เด็กของเราเยาวชนของเราเนี่ยถูกผู้ปองร้าย มองว่าทำยังไง พวกเธอเนี่ยจะมาซื้อของของฉันจะมาบริโภคสินค้าของฉัน และโดยที่เขาไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวไม่มีใครเตือนเขา จึงเกิดวิกฤตกับกลุ่มเด็กเหล่านี้เพราะอะไรเพราะเขาคือกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
เอาเป็นว่ากลุ่มเป้าหมายคือเด็กและเยาวชนของเรานั้นถูกมองด้วยโลกทัศน์ที่ผิด เพราะว่ามันมาจากค่านิยมที่ผิด
ค่ะ
ดังนั้นเขาจึงดำเนินชีวิตผิดๆเมื่อดำเนินชีวิตผิดๆผลสุดท้ายก็สะท้อนออกมาเป็นปัญหาของเด็กและเยาวชนอย่างที่เราเห็นกัน
เจ้าค่ะค่ะพูดถึงปัญหาฉกชิงวิ่งราวนะคะหรือว่าปัญหาที่ต้องการอยากได้อยากมีวัตถุนิยมมากขึ้นนะคะต้องการทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มา แม้จะเป็นการฉกชิงวิ่งราวหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องในการใช้กำลังกับพ่อแม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะช่วงอายุของเด็กพวกนี้น้อยลงเรื่อยๆ คือเหมือนเขาทำความผิดแล้วเหมือนกฎหมายจะรองรับเขาอยู่อะค่ะ
คืออาตมาคิดว่า นอกจากกฎหมายมีช่องโหว่คือไม่มีการบังคับใช้อย่างจริงจังแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือ เด็กเหล่านี้เติบโตขึ้นมาโดยห่างการอุ้มชูดูแลของคนเป็นพ่อเป็นแม่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นี่เท่าที่สังเกต เด็กๆของเราเนี่ยอยู่กับใครในชนบทไปดูเถอะในต่างจังหวัดเนี่ย เด็กและเยาวชนเนี่ยถูกทิ้งให้อยู่กับคุณตาคุณยายพ่อแม่ไปไหนพ่อแม่ซึ่งควรจะดูแลลูกไม่ดูแลเพราะพ่อแม่ต้องดูแลเรื่องเงินทั้งทอง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วก็ส่งเด็กและเยาวชนนี้ไปอยู่กับคุณตาคุณยายเขาเติบโตขึ้นมาท่ามกลางการดูแลของคุณยายคุณตาคุณยายซึ่งไม่เท่าทันเด็กแล้วตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่าเด็กนั้นมีช่องทางในการเสพอบายมุขได้ง่ายกว่า ในขณะที่โลกของคุณตาคุณยายนั้นเป็นโลกของคนโบราณในอีกยุคหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ทีนี้คุณตาคุณยายก็ไม่ทันเด็กพ่อแม่ก็ไม่มีเวลาดูแลลูกของตัวเองเพราะว่าต้องหาเงิน สุดท้ายเด็กเหล่านี้จึงมีอิสรภาพในการทำความเลว พอๆกับที่มีอิสรภาพในการทำความดี แต่ธรรมชาติของเด็กก็คือเหมือนน้ำ ไหลลงสู่ที่ต่ำ
เจ้าค่ะ
ทีนี้พ่อแม่ไม่ดูแลเพราะไม่มีเวลาต้องหาเงินหาทองใช่ไหม
เจ้าค่ะ
คุณตาคุณยายก็ไม่เท่าทันเพราะว่ามันโลกอยู่กันคนละยุค เขาจะไปหาที่ไหนล่ะก็ต้องวิ่งหาอบายมุขทีนี้ช่องทางอบายมุขเดี๋ยวนี้เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยสุรายาเสพติดเนี่ยหาซื้อกันง่ายมาก
ง่ายมาก
เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม จึงปรากฏว่าเด็กของเรายิ่งอายุน้อยก็ยิ่งเข้าสู่วงจรของความเสื่อมได้เร็วมากขึ้น
เจ้าค่ะ
นี่แหละคือสาเหตุสำคัญคือแม่ไม่มีเวลาพ่อไม่มีเวลาคุณตาคุณยายก็ไม่เท่าทันเด็ก เด็กอยู่ตรงช่องว่างของสุญญากาศ สุญญากาศของความเสื่อมเขาจึงเป็นส่วนหนึ่งกับความเสื่อมโดยที่เขาไม่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นบางทีมันเป็นความผิดเพราะอะไรไม่มีคนเตือน
เราควรจะแก้จากครอบครัวหรือว่าจากกฎหมายดีคะเพราะว่านายทุนบางคนก็คือใช้เด็กที่อายุยังไม่ถึงทำงานผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาตมาคิดว่าปัญหาอย่างนี้มันต้องเริ่มแก้กันหลายเหตุปัจจัยหลายองค์คาพยพ
ค่ะ
นั่นก็คือภาครัฐบาลก็ต้องเข้ามาดูแล ไม่มัวแต่มุ่งหน้าพัฒนาประเทศชาติโดยมุ่งที่เศรษฐกิจอย่างเดียว
เจ้าค่ะ
เศรษฐกิจเนี่ยความหมายเดิมๆเนี่ยหมายถึงเรื่องของการเป็นอยู่แต่เดี๋ยวนี้หมายถึงตัวเงินอย่างเดียว รัฐบาลเองก็ควรจะมองภาคสังคมบ้าง 2. การบังคับใช้กฎหมายหรือกฎหมายที่เรื่อร่าล้าสมัยต่างๆก็ควรจะได้รับการปรับปรุง ให้มีผลบังคับใช้จริง และ 3. พ่อแม่ซึ่งเป็นตัวหลักของสถาบันครอบครัว ก็จะต้องมีเวลาให้ลูกหลานมากขึ้น
เจ้าค่ะ
4. ระบบการศึกษา ก็จะต้องเพิ่มเติมเรื่องของการศึกษาไม่ใช่เป็นการศึกษาแต่ วิชาทำมาหากินแต่วิชาดำเนินชีวิตให้อยู่ดีนี้ไม่สอนกัน
เจ้าค่ะ
คือเราสอนแต่วิชาเลี้ยงชีวิต เลี้ยงชีวิตก็หมายความว่าสอนวิชาที่จะหาเงินได้พอให้ท้องไม่อิ่มไม่อดตายแต่วิชาที่จะทำให้อยู่ในโลกแล้วก็เป็นคนดีด้วยนี้ระบบการศึกษาของเราละเลยมาก
เจ้าค่ะ
ระบบการศึกษาเองก็ต้องปฏิรูปการศึกษาแล้วเอาเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมใส่เข้าไปเยอะๆให้เด็กรู้ว่าอะไรคือผิดอะไรคือถูก และต่อมาก็พ่อแม่คือสถาบันครอบครัวจะต้อง เจียดเวลากลับมาดูแลลูกๆของตัวเองให้มาก และประเด็นสุดท้ายองคาพยพสุดท้ายก็คือคณะสงฆ์
ค่ะ
คณะสงฆ์เองจะต้องเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างที่เรียกกันว่าเชิงรุกให้มากขึ้น ทุกวันนี้คณะสงฆ์เผยแผ่พระพุทธศาสนาในเชิงตั้งรับ ตั้งรับก็หมายความว่า ถ้ามีคนมานิมนต์ก็ไปเทศ
เจ้าค่ะ
ถ้าไม่มานิมนต์ก็อยู่ไปอย่างนั้น ทีนี้บางทีเทศแล้วก็ยังเทศเรื่องซึ่งมันไม่สามารถตอบโจทย์ของยุคสมัยปัจจุบันได้ พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ท่ามกลางความเสื่อมอย่างนี้เด็กและเยาวชนไม่มีใครมากระตุกกระเตือนเขาเขาก็อยู่ของเขาไปอย่างนั้นงานเผยแผ่ศาสนาซึ่ง ไม่ทันสมัยอยู่แล้วก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นในขณะที่ความเสื่อมนั้นรุกคืบไปข้างหน้าแต่งานเผยแผ่ศาสนาของเรานั้นยังทำกันในรูปแบบเดิมมันก็ไม่เท่าทัน เพราะฉะนั้นงานเผยแผ่พุทธศาสนาต้องได้รับการปรับปรุงให้เป็นการทำงานอย่างมีวิสัยทัศน์มีแผนมีนโยบายไม่ใช่ต่างคนต่างทำเพราะว่าถ้าต่างคนต่างทำนั้นมันก็เหมือนการรบแบบกองโจร
เจ้าค่ะ
ซึ่งผู้บังคับบัญชาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราควรจะเผยแผ่เหมือนการรบอย่างมียุทธศาสตร์ ที่มีแผนมีนโยบายชัดเจนว่าในช่วง5ปีนี้ถึง10ปีนี้ วงการเผยแผ่พระพุทธศาสนา จะมีนโยบายยังไงจะมีทิศทางยังไงจะเน้นเรื่องไหน จะต้องกำหนดทิศทางให้ชัดถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยอาตมาเชื่อว่า
ค่ะ
ปัญหาของเด็กและเยาวชนเป็นสิ่งที่แก้ไขได้แล้วก็ฟื้นฟูได้เพราะอะไรเพราะในเมืองไทยเรามีต้นทุนที่ดีที่สุดคือคนไทยเนี่ยมอบความไว้เนื้อเชื่อใจให้พระสงฆ์ถ้าพระพูดแล้วคนไทยฟัง
ค่ะ
แต่น่าเสียดายว่าพระของเราเนี่ยไม่พูดในเรื่องที่ควรพูด
ค่ะ
เช่นไปพูดเรื่องส้วมทองคำอย่างนี้
<laughs>
ใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องควรพูดใครจะไปฟังใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ต้องพูดธรรมะสิที่เตือนให้คนเห็นว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิดอะไรคือเสื่อมอะไรคือเจริญเรื่องควรพูดไม่พูดไปพูดในเรื่องที่ไม่ควรพูดใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นั่นคือ การเผยแผ่ในเชิงลบซึ่งไม่ถูกต้อง
ค่ะแล้วในฐานะที่ท่านวอเป็นพระอาจารย์สอนพิเศษให้กับนักศึกษาเนี่ยท่านวอสอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างเจ้าคะ
เจริญพรวิชาที่อาตมาภาพสอนประจำก็คือ สัมมนาพระพุทธศาสนาหรือ Seminar on Buddhism ที่บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิชานี้เนี่ยเป็นวิชาที่ว่าด้วยการนำเอาปัญหาสังคมต่างๆทั่วโลกเลย มาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์สังเคราะห์วิจัยแล้วนำเสนอ ด้วยมุมมองทางพระพุทธศาสนาเพื่อค้นหาทางออกของแต่ละปัญหา แล้วก็เอาองค์ความรู้ที่ได้นั้นแหละมาแก้ปัญหาในทางสังคม
ค่ะ
อันนี้วิชาที่อาตมาภาพรับหน้าที่สอนอยู่นอกจากนั้นก็เป็นอาจารย์พิเศษตามมหาวิทยาลัยต่างๆก็ได้สอนวิชาจิตวิทยาบ้างสังคมวิทยาบ้างนอกจากนั้นก็เป็นการบรรยายในวาระและโอกาสต่างๆตามที่มีผู้เชิญสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นก็คือว่าการสัญจรไปสอนตามมหาวิทยาลัยต่างๆนี้ ได้ทำให้ได้รับทราบความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่าที่เด็กเขามีปัญหานั้นไม่ใช่เพราะเขาอยากทำตัวมีปัญหา แต่เพราะเขามองไม่เห็น ตัวแบบที่ดี คือในเมืองไทยเนี่ยมันมี ละครน้ำเน่าเยอะไปหน่อย ละครดีๆอย่างแดจังกึมไม่ค่อยมีใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เด็กเขาจะมองหาตัวแบบมันก็ไม่มีมีแต่ตบจูบเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็เห็นรู้เห็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะเติบโตมาได้ยังไงล่ะใช่ไหมท่ามกลางน้ำเน่านี่มันจะมีดวงดาวโผล่ขึ้นมาสักกี่ดวงกัน
นี่ <laughs> แสดงว่าดูบ่อย
ใช่ไหม เจริญพร
<laughs> ค่ะแล้วพูดถึงพุทธศาสนาในทุกวันนี้เข้าถึงกลุ่มเยาวชนได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ในทัศนะของอาตมาเนี่ยมองว่าดีกว่าที่ผ่านมามากเพราะว่าแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าวัยรุ่นเนี่ยไม่อ่านหนังสือธรรมะ แต่เดี๋ยวนี้เป็นที่น่าชื่นใจว่าวัยรุ่นอ่านหนังสือธรรมะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไม่เฉพาะวัยรุ่นเท่านั้นคนซึ่งปกติไม่เคยสนใจธรรมะเลยยกตัวอย่างอย่างเช่นนักธุรกิจเนี่ย นักการเมืองเนี่ยก็ไม่สนใจธรรมะแต่เดี๋ยวนี้แม้แต่นักการเมืองก็ให้สัมภาษณ์บ่อยๆว่าอ่านหนังสือธรรมะนักธุรกิจหลายรายก็อ่านหนังสือธรรมะแล้วก็แปลธรรมะเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วสื่อโทรทัศน์ต่างๆก็เริ่มมีรายการโทรทัศน์ธรรมะแนวใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย
ค่ะ
อันนี้อาตมาคิดว่าน่าจะเป็นแนวโน้มที่ดี
ค่ะแล้วในมุมมองของท่านวอนี่คิดว่าเราควรจะนำเสนอรายการธรรมะออกมารูปแบบไหนคะถึงจะโดนใจประชาชน
คืออาตมาคิดว่าต้องเอาความต้องการของประชาชนเป็นตัวตั้ง หมายความว่าธรรมะที่จะนำเสนอเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องที่ ตอบโจทย์ของสังคมของประชาชนคือในเรื่องที่เขาสนใจเนี่ยเราควรจะเอาเรื่องนั้นมาพูดมาถกมาแถลงมาเทศกัน
ในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ขอเชิญท่านรับฟังนิทานธรรมจากหนังสือสรรสาระจากนิทานธรรมะโดยภารดรเที่ยงทรงธรรม วันนี้เสนอในเรื่องนางปัญจปาปา เธอชื่อปัญจปาปา เพราะขี้เหร่มาก อย่างน้อยมีอวัยวะอันน่ารังเกียจอยู่ถึง5แห่ง คือ มือ เท้า ในตา ปาก และจมูกคนที่มีอวัยวะวิรูปไม่งามผิดปกติถึง5แห่งอย่างนี้ ต้องถือว่าขี้เหร่มากทีเดียว แต่โชคดีอันมหาศาลของเธอก็คือ มีสัมผัสเป็นทิพย์ ใครได้จับต้องเป็นต้องหลงไหล สัมผัสอันดีของเธอนี่เอง นำเธอไปสู่ความเป็นอัครมเหสีของพระราชาถึง2พระองค์ ปัญจปาปาเกิดที่เมืองพาราณสี ทางประตูด้านตะวันออก พ่อแม่เป็นคนยากจนมากชาวอินเดียที่ยากจนมาก จนกว่าคนไทยที่ยากจนหลายเท่านัก วันหนึ่งเวลาค่ำคืน พระเจ้าพาราณสี พระนามว่าพกะ ปลอมพระองค์เสด็จออกตรวจพระนครเสด็จมาถึงหมู่บ้านของนางปัญจปาปา ซึ่งขณะนั้นปัญจปาปากำลังเล่นอยู่กับพวกเด็กๆด้วยกัน พระเจ้าพกะประทับยืนและทอดพระเนตรเห็นเด็กหญิงพวกนั้นเล่นกัน บังเอิญปัญจปาปาเผลอมาจับมือพระราชาเข้าโดยไม่รู้ว่าเป็นใคร สัมผัสของนางเป็นทิพย์ พระราชาจึงทรงรู้สึกซาบซ่าเสียวถึงพระทัย ทรงพอใจในสัมผัสนั้นเป็นอันมาก ตรัสถามปัญจปาปาถึงเรื่องพ่อแม่และความสมัครใจแล้ว ทรงขอเป็นภรรยา คืนนั้นพระเจ้าพกะบรรทมที่บ้านของนางปัญจปาปาในฐานะสามีของนาง ตั้งแต่ได้นางปัญจปาปาเป็นมเหสีลับแล้วพระเจ้าพกะทรงหลงไหลมาก ไม่โปรดสตรีอื่นใดในวังหลวงเลย พอค่ำคืนก็ปลอมพระองค์เสด็จมายังเรือนของปัญจปาปา ต่อมาวันหนึ่ง บิดาของปัญจปาปาป่วยเป็นโรคลงแดง ถ่ายอุจจาระเป็นเลือด ยาที่รักษาได้ก็คือข้าวปายาตที่ปรุงด้วยนมสด น้ำผึ้ง และก็น้ำตาลกรวด แต่เนื่องจากยากจนมาก จึงหาสิ่งเหล่านั้นมาทำยาไม่ได้ แม่ของปัญจปาปาระลึกถึงลูกเขย พูดกับลูกสาวว่า สามีของเจ้าพอจะหาสิ่งเหล่านั้นได้กระมัง ลองพูดกับเขาดูสิ พอค่ำพระราชาก็เสด็จมา ปัญจปาปาถามว่าพอจะหาข้าวปายาตปรุงด้วยนมสดน้ำผึ้งและน้ำตาลกรวดได้หรือไม่ โอ้ พระเจ้าพกะตรัส สิ่งเหล่านี้เป็นยาของคนใหญ่คนโต เราจะหาได้อย่างไร จะเอามาจากไหน อย่างไรก็ตาม ทรงมองเห็นอุบายที่จะนำนางเข้าไปอยู่ในพระราชนิเวศ พระองค์จะได้ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาทุกคืน วันรุ่งขึ้นเสด็จเข้าวังและรับสั่งให้จัดเตรียมของเหล่านั้นจัดเป็นสองห่อ และใส่ปิ่นมณีไว้ในห่อข้าวห่อหนึ่ง พอค่ำก็เสด็จนำข้าวปายาตมาให้บิดาของปัญจปาปาและรับสั่งว่า คืนนี้ให้บิดาบริโภคห่อนี้ ปัญจปาปาพยักหน้ารับทราบ พรุ่งนี้บริโภคห่อนี้หมายถึงห่อที่มีปิ่นมณี ทรงร่วมอภิรมย์กับนางปัญจปาปาจนค่อนรุ่งจึงเสด็จกลับ โรคของบิดาปัญจปาปาหายด้วยยาสองห่อนั้น ตอนเช้าพระราชาทรงสงพระพักแล้ว รับสั่งให้เจ้าพนักงานหาปิ่นมณีมาถวาย ราชบุรุษพยายามหาเท่าใดก็ไม่อาจจะพบได้ พระราชาจึงทรงรับสั่งให้หาทั่วพระนคร ทั้งภายในและภายนอก แม้ในห่อข้าวก็ไม่ได้ยกเว้น เจ้าหน้าที่ค้นพบปิ่นมณีสำหรับปักพระเกศาที่เรือนของนางปัญจปาปา แล้วมัดมือบิดามารดาของนางพาไปถวายพระราชา ส่วนคนแก่ทั้งสองได้แต่ร้องว่าไม่ได้เป็นขโมย ไม่ได้เป็นขโมยปิ่นมณีนั้น บุตรเขยนำมาให้ ดังนี้เป็นต้น บุตรเขยของท่านอยู่ที่ไหน เจ้าหน้าที่ถาม พวกเราไม่รู้ แต่ลูกสาวของเรารู้ สามีของท่านอยู่ที่ไหน เจ้าหน้าที่ถาม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ปัญจปาปาตอบ แม้แต่หน้าตายังจำไม่ได้ เพราะเขามาเวลามืดค่ำและกลับไปก่อนรุ่ง แปลกมาก เจ้าพนักงานพูด แล้วท่านจะจำเขาได้โดยวิธีใด หากได้สัมผัสมือ ข้าพเจ้าก็จะจำได้ ปัญจปาปาบอก ราชบุรุษนำความทั้งปวง กราบทูลแด่พระราชา พระเจ้าอยู่หัวทำทีเหมือนไม่ทรงทราบ รับสั่งให้นำปัญจปาปาไว้ในม่าน เจาะม่านให้พอรอดมือเข้าไปได้ เราจะจับขโมยโดยการให้นางสัมผัสมือ พระราชาตรัส แล้วรับสั่งให้ประชุมชาวนครให้ปัญจปาปาสัมผัสมือ นางก็บอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ตลอด พวกที่สัมผัสมือกับนางและติดใจในรสสัมผัสเป็นอันมาก ปรารถนาได้นางมาเป็นภรรยากันทุกคน แม้เสร็จธุระของตนแล้วก็ไม่อยากกลับ ยืนออกันอยู่ เจ้าหน้าที่ตรวจถึงกับต้องใช้ไม้พองไล่ตีให้ออกไป ตำรวจใช้ไม้พองในอินเดียนั้น เวลานี้ยังใช้อยู่แล้วก็มีอำนาจตีคนที่ฝ่าฝืนได้ คนทั้งหลายที่หลงไหลในรสสัมผัสของนางมีอาการประหนึ่งคนบ้า เมื่อค้นหาขโมยไม่ได้ พระราชาจึงตรัสว่า ที่นี้ถึงวาระของเราบ้าง อาจจะเป็นเราบ้างกระมัง ดังนี้แล้วทรงยื่นพระหัตถ์ไป นางปัญจปาปาจับพระหัตถ์พระราชาแล้วร้องลั่นขึ้นว่า จับขโมยได้แล้ว จับขโมยได้แล้ว คนทั้งหลายตื่นเต้นกันมาก พระราชาตรัสบอกความจริงคนทั้งปวงแล้ว เพราะคนทั้งหลายได้เห็นความสำคัญของนางปัญจปาปาแล้ว อภิเษกนางไว้ในตำแหน่งอัครมเหสี พระราชทานอิสริยยศแก่มารดาบิดาของนางแล้ว ตั้งแต่นั้นมาไม่ได้ทรงเหลียวดูนางอื่นใดในพระราชวังอีกเลย เราจะฟังกันต่อในตอนที่2วันพรุ่งนี้นะคะ รายการแสงธรรมนำชีวิต สวัสดีค่ะ